หลายครั้งเลยใช่ไหมคะที่เราอาจจะต้องไปเจอคำศัพท์ที่เขียนแบบหนึ่งแต่ดันออกเสียงอีกแบบหนึ่งคำเหล่านี้เนี่ยเด็กๆที่กำลังเรียน Phonics อยู่เนี่ยอาจจะเรียกคำพวกนี้ว่า tricky words ค่ะ อ้าวแล้วถ้าเราไม่สามารถอ่านตามที่เขียนได้เนี่ย บางคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะคะ teacher คำตอบก็คือเราจะต้องไปพึ่งสิ่งที่เรียกว่า I P A นั่นเองค่ะ แปลว่าอ่านออกเสียงตัว I P A ได้เนี่ย เราก็จะสามารถอ่านคำศัพท์ต่างๆ ในภาษาอังกฤษได้ถูกต้องและแม่นยำแน่นอน คำนี้ทุกคนอาจจะออกเสียงด้วยความคุ้นชินกันว่า ocean ocean ใช่ไหมคะ จริงๆ แล้วคำนี้ไม่ได้ออกเสียงว่า ocean นะคะ หากเราออกเสียงตามหลัก I P A เนี่ย คำนี้จะต้องออกเสียงว่า ocean ocean ให้ทุกคนดูที่สัญลักษณ์แรกของพยางค์แรกกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยหากเราไม่รู้ว่าพยางค์ไหนเป็นพยางค์ไหน เราสามารถสังเกตได้จากจุดนะคะ จุดจะเป็นตัวแบ่งระหว่างพยางค์กับพยางค์ในสัญลักษณ์ I P A ค่ะ ในพยางค์แรกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของสระผสมค่ะ ซึ่งจะออกเสียงว่า o o จะไม่ใช่ o o อย่างที่พวกเราคุ้นชินกันค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารวม ch e n ก็จะออกเสียงว่า tion tion รวมกันเป็น ocean ocean
ถ้าทุกท่านชอบสาระความรู้ดีๆ ที่ทำให้ลูกของท่านเก่งภาษาอังกฤษมากกว่านี้ขึ้นเป็น สิบ เท่า รวมถึงมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกด subscribe ช่อง ENGBRAIN เทรนเด็กไทยพูดอังกฤษคล่องครูโบมีความรู้มากมายที่อยากจะมาแบ่งปัน แต่ถ้าใครอยากเรียนแบบละเอียดละเอียดไปด้วยกันถึงเรื่องของหน่วยเสียงย่อย และสามารถแกะทุกคำให้เป็นแบบ Phonics ได้ สะกดแบบ Phonics ได้โดยไม่ต้องท่องจำ มาพบกันในคอร์ส Fun with I P A Phonics และคุณจะพบเคล็ดลับที่ว่า Phonics เปลี่ยนวิถีการเรียนรู้ของลูกไปตลอดชีวิต มาร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันนะคะ อยากให้ลูกเก่ง สมัครเลย